ตอนอ้าขาเกร็งหน้าท้องด้วยจะดีมากนะคะ12 10ชันเข่านะคะแล้วเราก็กดพยายามกดหัวเข่าลงใกล้พื้นที่สุดนะคะแล้วก็ขึ้นมานะคะอย่างนี้ค้างนะคะเกร็งที่สุดค้างไว้ต้องค้างแล้วก็ขึ้นนับ1ไป15ที2 3เอาท่าง่ายมาล่อก่อนนะคะ4มันจะได้ไม่ได้ก็ตอนที่กดหัวเข่าค้างแบบเหมือนจะติดพื้นนี่แหละนะคะ5อันนี้คือง้างสุดนะคะง้างสุดง้างสุดไม่ใช่อ้าขาเล่นนะคะพยายามง้างสุดแล้วพยายามกดให้หัวเข่าแบบลงใกล้ๆติดพื้นนะคะ7 8 9ช่วงอ้าขาถ้าเกร็งหน้าท้องด้วยก็จะได้หน้าท้องนะคะ10 11ตอนอ้าขาเกร็งหน้าท้องด้วยจะดีมากนะคะ12 13 14และ15ต่อไปตะแคงตัวนะคะตะแคงตัวนะคะข้างนี้งอนะคะข้างนี้งอไว้นะคะงอไว้หัวก็นอนแบบนะคะนางเงือกอย่างนี้นะคะอ่ะโอเคนอนตะแคงตัวไว้นะคะเสร็จแล้วนะคะอ้าขาขาข้างนี้นะคะเราจะไม่แตะพื้นนะคะเราจะลอยอยู่ระนาบตรงอย่างนี้เห็นขาตรงไหมเสร็จแล้วง้างขึ้นให้ต้นขาด้านในตึงลงมาในจุดนี้ห้ามวางพื้นขาตรงอย่างนี้นะคะตรงเป็นระนาบขึ้นไปอ้าสุดตึง ลงมาแค่นี้ขึ้นไปอ้าสุดตึงไป2แล้วนะคะ15ที3 4ค้างยก5ค้างยก6ไป7ไป8 9 10ใครยกเฉยๆแล้วข้างในไม่ตึงนี่ไม่ได้นะ11ต้นขาด้านในตึงนะคะ12 13 14และ15ต่อไป เปลี่ยนข้างนะคะเปลี่ยนข้างนะคะ ข้างนี้งอนะคะ balance จะได้ดีข้างนี้ตรงตรงเสร็จแล้วอ้าขึ้นตึงข้างในตึงลงมาแค่นี้นับ1ไป2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ยังอยู่ในท่าเดิมนะคะยังอยู่ในท่าเดิมนะคะเสร็จแล้วนะคะเอาขาค่อมมาข้างหน้าแล้วขาข้างในเนี่ยลอยไว้นะคะลอยไว้นะคะเสร็จแล้วเราจะงัดขึ้นนะคะอันนี้จะได้สะโพกด้วยนะคะได้สะโพกด้วยดูนะคะขาข้างนี้ค่อมไว้ข้างนี้งัดขึ้นนะคะ15ทีนับ1เกร็งค้างนับ2 3 4 5 6ลอยไว้นะคะ7 8 9 10 11 12 13 14 15สลับข้างนะคะ นอนตะแคงนะคะ เตรียมตัวค่อมไว้นะคะขานี้ลอยนะคะได้สะโพกและขานะคะ2 3ลอยไว้งัด4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หงายนะคะหงายไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราชูขาขึ้นแล้วเราแหกให้กว้างที่สุดนะคะ ไม่สามารถหันก้นเข้ากล้องได้นะคะ อาจจะโดนถล่มโจมตี <laughs> คอมเมนต์ล้านล้านแปด <laughs> อ้าขาให้สุดนะคะ แล้วก็ยกขึ้นนะคะ ใครขาหนักก็จะรู้สึกยากนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราอ้าให้ตึงข้างในด้านในที่ตึงหมดเลยนะคะ แล้วก็กลับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15